เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ทีนี้เราไปฟังในอีกมุมมองหนึ่งนะคะในอีกความเห็นหนึ่งจากในส่วนของพรรคเพื่อไทยโดยตรงเลยนะคะนั่นก็คือโฆษกของพรรคเพื่อไทยคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะคะตอนนี้อยู่ในสายพร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณพร้อมพงษ์คะสายยังไม่พร้อมนะคะเดี๋ยวคงจะได้ตามกันนะคะในแง่ของรายละเอียดแล้วก็มุมมองจากทางด้านของพรรคเพื่อไทยถ้าหากว่าจะสรุปกันแล้วเนี่ยนะคะจากความเห็นนะคะของทางด้านประธานวิปรัฐบาลนั้นดูเหมือนว่าเนี่ยนะคะมีแนวโน้มละค่ะนะคะมีแนวโน้มว่าจะไม่ปฏิบัติตามทั้งหมดนะคะตามข้อเสนอแนะของทางศาลรัฐธรรมนูญเอาละค่ะสายของคุณพร้อมพงษ์นั้นเข้ามาแล้วนะคะพร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณพร้อมพงษ์คะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุญดมคุณสุนีครับ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ฟังกันอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้กรรมการบริหารพรรคแกนนำพรรค รวมถึงสมาชิกก็มาติดตาม การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดย ไม่ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ โดยทางพรรคก็มีท่านอุดมเดช ประธานวิปนะครับและก็ท่านสามารถแก้วมีชัย ผู้ถูกร้องนะครับซึ่ง
ค่ะ
เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ ได้เดินทางไปแค่สองท่านนะครับร่วมกับทนายความผู้รับมอบอำนาจก็ไม่อยากให้มองว่าพรรคเพื่อไทยไปกดดันเลยนะครับตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเป็นยังไงคะวันนี้ฟังแล้ว ในวอร์รูมนะคะของพรรคเพื่อไทยเองหรือว่าตัวคุณพร้อมพงษ์เองมองว่ายังไงคะ
ในส่วนตัวที่ผมเป็นสสที่อยู่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภา ก็มองว่าเมื่อมีคำวินิจฉัยออกมาก็ทำให้บรรยากาศผ่อนคลายนะครับ
อืม
แต่ก็เสียใจแทนประชาชนที่เขาคาดหวังว่าอยากให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
โดยที่ตามหลักการประชาธิปไตยแล้วเนี่ยก็คือ ในอำนาจธิปไตยเป็นของปวงชนเนี่ย ประชาชนโดยเฉพาะกฎหมายสูงสุดซึ่งเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ต้องมาจากประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
อืม
เมื่อวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ วินิจฉัยว่าต้องมีการ ร่างรายมาตราและก็เป็นหน้าที่ของสสและสวคือสมาชิกรัฐสภา
ค่ะ
และก็ไปทำประชามติมันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยอาจจะ เสียโอกาสและก็
อืม
มันน่าจะขัดกับหลักการประชาธิปไตยหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในจุดนี้นะคะ ทางตัวคุณพร้อมพงษ์เองเนี่ยมองว่าเนี่ยนะคะจะมีการดำเนินการเนี่ยตามแนวทางที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ไว้ไหม คิดว่าควรจะต้องปฏิบัติตามไหมคะ
คือมันต้องหารือกันนะครับซึ่งวันนี้ต้องรอคำวินิจฉัยรายบุคคล
อืม
รวมทั้งคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญว่า แต่ละท่านเนี่ยมีคำวินิจฉัยอย่างไรซึ่งเราก็จะมีการเรียกประชุมพรรค
ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าเพื่อจะหาทางที่จะมาศึกษาคำวินิจฉัยรวมถึงทางที่ทางสมาชิกพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลรวมทั้งหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
อืม อืม
ว่าเราจะกำหนดทิศทางอย่างไรโดยเฉพาะ จะแก้ไขเป็นรายมาตราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรหรือจะโหวตวาระ3ตามที่ ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าโหวตได้นะครับแต่ว่าถ้าโหวตแล้วท่านจรัญยังบอกว่า ท่านจรัญภักดีธนากุลบอกว่าถ้าเกิดโหวตตามอาจจะขัดมาตรา68อีก
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็ต้องมาพูดคุยกัน แต่ผมก็ยังมีความกังวล
อืม
แทนพี่น้องประชาชนวันนี้ก็สะท้อนผ่านมายังพรรคนะครับรวมทั้งนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์หลายมหาลัยรวมทั้งภาคเอกชนเนี่ยเขาห่วงว่าเมื่อมีการวินิจฉัยมาอย่างนี้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
มาตรา 291 เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสามารถรับตรงโดยไม่ผ่านอัยการสูงสุด รวมถึงมีการวินิจฉัยว่าการแก้ต้องแก้รายมาตรา
อืม
นะครับมันจะทำให้การแก้กฎหมายหรือการนำเสนอกฎหมายของฝ่ายรัฐสภาเนี่ยหรือฝ่ายนิติบัญญัติในอนาคตที่จะ เสนอกฎหมายโดยฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารหรือภาคประชาชนเองเนี่ยถ้ามีคนเนี่ยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ อีก แล้วก็ทำให้การแก้ไขมีการวินิจฉัยออกมาเนี่ยจะทำให้การแก้กฎหมายหรือเสนอกฎหมายเนี่ย ลำบากมาก
อืม
เป็นผมมองว่าน่าจะเป็นการก้าวล่วงฝ่าย อำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งไม่เป็นไปตามหลักการแบ่งแยกอำนาจอธิปไตยซึ่งแบ่งเป็นนิติบัญญัติบริหารตุลาการ
อืม
นะครับอันนี้ก็น่ากังวล
ค่ะ แล้วมองดูแนวโน้มแล้วเนี่ยนะคะคุณพร้อมพงษ์คะจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือเปล่าหรือว่าจะแก้เป็นรายมาตราดูแล้วนะคะ
วันนี้ก็ต้องรอคำวินิจฉัยกลาง
อืม
คำวินิจฉัยรายบุคคลต้องมาศึกษาก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ต้องมีการประชุมพรรค แล้วก็ต้องหารือกับพรรคร่วมนะครับซึ่งเราก็อาจจะ
ค่ะ อืม
มีการประชุมวิปของพรรคร่วมด้วยนะครับ
ค่ะคิดว่าเนี่ยนะคะเสียงของบรรดาคนเสื้อแดงที่ออกมาเนี่ยนะคะอยากจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยจะเป็นเสียงที่มีอิทธิพลนะคะต่อการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยไหมคะ
ผมมองว่าวันนี้อย่าว่าแต่คนเสื้อแดงเลยครับ ประชาชนที่เป็นกลางรวมถึงประชาชน ที่เป็นสายนักวิชาการหรือภาคเอกชนเนี่ยเขาอยากในหลักการประชาธิปไตยเขาอยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 50 อยู่แล้วไม่งั้นเขาก็ไม่แสดงประชามติเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลถึง 265 เสียงเกินครึ่งเพราะเราหาเสียงชัดเจนว่า
อ่า อืม
พรรคเพื่อไทยได้เสียงเกินครึ่งจะแก้รัฐธรรมนูญพรรคเพื่อจัดเขาไม่แก้
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ชัดเจนแต่วันนี้เมื่อเราได้เสียงเกินครึ่งจุดยืนของพรรคเพื่อไทยก็มีความมั่นคงว่ายืนอยู่เคียงข้างประชาชนแล้ว
อืม อืม
สัญญากับประชาชนอย่างไรเป็นสัญญาประชาคมอย่างไรเราก็ขับเคลื่อนผ่านรัฐบาล เพื่อให้มีนโยบายในการให้เกิดสภาร่างรัฐธรรมนูญและมีการแก้ไขโดยให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนกำหนด กฎหมาย กำหนดมาตราในการร่างเอง นะครับโดยที่พรรคเพื่อไทยเมื่อมีการสภาร่างแล้วก็ถอยกลับมา เราก็ปล่อยประชาชนคนเป็นคนเลือกนะครับสสลเลือกอย่างไรสสลก็ไปร่างกันเองไม่ได้มุ่งหมายเดิมนะครับ
อืม
แต่เมื่อวันนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็ต้องไป ปรับการทำงานอีก นะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณพร้อมพงษ์คะ แล้ววันนี้หลังจากที่ได้รับทราบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้แล้วทางด้านของพันตำรวจโททักษิณได้มีการโทรมาพูดคุยต่อสายตรงกับใครภายในพรรคบ้างไหมคะ
ยังไม่มีครับแต่ผมทราบจากรายงานข่าวครับ ว่าท่านเองก็รับทราบแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านเองก็คงจะ ในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นคนที่ทางพรรคเพื่อไทยให้ความเคารพนะครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้คงจะเป็นการหน้าในแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปแต่ว่าจะออกในรูปแก้อย่างไรเช่นแก้ทั้งฉบับหรือแก้รายมาตราหรือจะโหวตวาระ3มันอยู่ที่สมาชิกรัฐสภาซึ่งแกนนำพรรครัฐบาลเนี่ยคงต้องหารือกันเพื่อไทยจะเริ่มในสัปดาห์หน้าและคงประสานที่จะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยเพราะว่าเรามีอยู่300เสียงเราต้อง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
รับฟังกันทุกฝ่ายนะครับ
แสดงว่าข่าวที่ออกมาว่าที่คุณทักษิณออกมาพูดว่าจะปฏิบัติตาม คำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็แสดงว่าไม่จริง
ผมว่านั่นคือปรากฏเป็นข่าวยังไม่เห็นท่านพูดออกมาจากปากท่านหรือจากการที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแค่รายงานข่าวซึ่งรายงานข่าวเนี่ยมันก็ยังเชื่ออะไรได้ไม่ได้นะครับ
อืม และเนี่ยนะคะพอ คุณพร้อมพงษ์เองเนี่ยนะคะพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 เนี่ยนะคะวันนี้มีการตั้งข้อสังเกตออกมาค่ะนะคะจากสื่อต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นรอยเตอร์แล้วก็ AFP เนี่ยนะคะระบุว่าคือทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยนะคะจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 2550 เนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ว่ารัฐธรรมนูญปี 2550 นั้นนะคะก็ผ่านการลงประชามติออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหน
เอาง่ายๆนะครับ หลักการที่เราเห็นว่าวันนี้การระบบแบ่งแยกอำนาจตามระบบอำนาจธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับ นิติบัญญัติบริหารตุลาการวันนี้เมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญมีการชี้แบบนี้มันก็เป็นน่าจะเป็นการเข้ามาก้าวล่วงอำนาจนิติบัญญัติซึ่งการรับ ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ในการที่จะรับตามมาตรา 68 ตามคำร้องเนี่ยนะครับ ซึ่งนักกฎหมายเองแม้แต่เว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญเองรวมถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญเองเจตนารมณ์ของสสล 50 ก็บอกว่าเรื่องนี้ ต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้นอันนี้ผมยังยืนยันหลักการอยู่แต่วันนี้ก็เห็นว่า
อืม ค่ะ
ถ้าการดำเนินการลักษณะนี้ต่อไปศาลรัฐธรรมนูญเองต้องรับศึกหนักแล้ว
อืม
เพราะคนจะยื่นตรงอีกเยอะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าต้องศาลรัฐธรรมนูญ9 ท่านเนี่ยคงต้องมีจำนวนเพิ่มในอนาคต
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้ผมก็เห็น
อืม
อาจารย์ฝ่ายนิติราษฎร์หลายหลายท่านก็ออกมาพูดถึงกรณีที่
ค่ะ อืม
เห็นว่าการแสดงความคิดเห็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ ในลักษณะทำนองคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมมองว่าวันนี้ประชาชนก็คงตั้ง ข้อกังขา
อืม
นะครับรวมทั้งเป็นครั้งแรกที่ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมรับรู้รับทราบการแก้รัฐธรรมนูญมากกว่าปี 40 ซะอีก
อืมค่ะ
และมากกว่าปี 50 มีความตื่นตัวมากผมเชื่อว่าวันนี้
อืม
ใครเองที่ไม่ยึดหลักการของข้อกฎหมายไปตามหลักนิติธรรมเนี่ยประชาชนก็อาจจะไม่ยอมรับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะคุณพร้อมพงษ์ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณ
ค่
ค่ะ
คุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ะค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะนั่นก็เป็นคำสัมภาษณ์นะคะคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ค่ะโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะก็ดูเหมือนว่าในขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมานะคะก็คงจะต้องรอติดตามกันกับความเคลื่อนไหวในการเรียกบรรดาสสของพรรคเพื่อไทยนั้นนะคะมาพูดคุยแล้วก็หารือกันละค่ะว่าจะมีการดำเนินการนะคะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันต่อไปอย่างไรก็คือจะต้องรอนะคะคำวินิจฉัยส่วนตนนะคะเพื่อมาดูในแง่ของรายละเอียดและอ่านกันแบบเป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งหนึ่งละค่ะซึ่งสัปดาห์หน้านะคะน่าจะมีความชัดเจนกันนะคะช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก